อ๋อโทษทีโทษทีตัดออกไปนะ เอฟ ซี <laughs> ก็เทคโนโลยีใหม่มันก็มีการเรียนรู้นะฮะ นี่ ตรงนี้ฮะ อยู่เป็นโซนเป็นโซนนะสวยงามจริง ต้องโหนี่กาแล็กซี่นะฮะตอนโอ้ทำใหม่แล้วนะ เอฟ ซี ใครที่ชอบนะผับกาแล็กซี่บริเวณหาดสมิลานะฮะ หาดชลาทัศน์นะฮะ ได้กล่าวเขาทำใหม่ นี่สวยงามครับสำหรับพาลูกพาหลานมาได้เลยครับแต่วันนี้วันอะไรเนี่ย เออ วันต้องวันเสาร์ ช่วงเย็นๆนะคงจะมีการออกกำลังกายกันนะ บางคนก็มีเปลเอาเปลมาด้วยนะ บางคนก็มีที่ เอาเสื่อสาดมานะท่องเที่ยวแล้วก็อย่าลืมนะฮะไปซื้อขนมจีนป้าเล็กนะซอยวชิรานะมากินกันนะอร่อยนะแซ่บมาก แต่ว่าสามสิบบาทนะแพงนะแต่ว่าแก้วอันเล็กนะฮะ เอฟ ซี เล็กมาก ถ้วยเล็กสามสิบบาท กำลังเอ่อกำ เอ่อกำไรนะเยอะนะ เอฟ ซี นี่มีว่าวมีอะไรมาให้ใช้บริการ มาบริเวณนี้ไม่อดนะเพราะจะมี ไอ้ รถซาเล้งขายของกันเยอะนะ เขาเรียกว่าอะไร ซี ไอ เอ นะ ช่วงเย็นๆส่วนมากที่หาด ชลาทัศน์นะแต่ว่าบริเวณ สงขลาตรงนี้นะจะมีคนมาใช้บริการเยอะนะมาลมดีนะฮะสิมานั่งพักผ่อนหย่อนใจนะเป็นวิว หลักล้านหลักร้อยล้านนะฮะสิหลักแสนล้านหลักที่เราไม่ได้สร้างขึ้นมาเองนะพระเจ้าสร้างขึ้นมาให้เรานะ อำนวย นี่ เป็นไงบ้าง ผ่านแบรนด์ดังนะฮะสิผมลองทำโลโก้ดูนะแต่ว่าไม่รู้จะ ใหญ่ไปหรือเปล่านะเล็กไปหรือเปล่านะก็จะมีผลิตภัณฑ์นะจาก อันแรกข้างบนสุดนะ ลองทำดูนะว่าใช้งานได้ไหม ที จี เก้า ครับน้ำมันเครื่องจากมาเลเซียนะ ซื้อได้จากที่ร้านสักคอหกนะครับแล้วก็ MTgarage นะครับ เอฟ ซี MTgarage นี่ก็นะครับอยู่ที่ เป็นอู่นะครับซ่อมรถ สี่ล้อนะฮะ รถยนต์นะได้หมดเลยนะ แล้วก็ราคาย่อมเยานะลูกศิษย์ผมเองนะผมไปใช้บริการบ่อยมากนะไม่เป็นช่วงล่างนะ ทุกอย่างนะระบบไฟระบบนะ ต่อเติมนะสุดยอดนะแล้วเราไปครับผลิตภัณฑ์ เจ อาร์ พี เจริญผลนะครับ จาก ราชบุรีนะขายอะไรทุกอย่างนะสำหรับมอเตอร์ไซค์นะแต่งนะสายคลีนสายอะไรนะแล้วก็ต่อไปก็ลิ้มกระทุ้งแบนนะฮะ เอฟ ซี <laughs> มองเห็นหรือเปล่านะครับแล้วว่าโลโก้นี้ต้องทำใหม่นะฮะ เราจะมีโลโก้นะ เรียกว่าทุ่งแบรนด์โลโก้ เอส Strong นะฮะ เอส Strong วงล้อนะฮะ ตามสามารถหาซื้อได้ในใน Shopee Lazada กันนะฮะเราไปที่ร้านนะหรือว่าในเพจต่างๆอันต่อไปก็เป็นสนามสปีดเวย์นะให้ซี เราก็ อันต่อไปก็นะ กูมหาชัยนะท่อ อาจารย์กูนะอุตส่าห์ให้เสื้อมานะ <laughs> เสื้อกูมหาชัยนะแต่ ให้เสื้อมานะ ผ่านร้านเซียมอเตอร์นะ สวยเงี้ยสวยจริงๆนะแต่ว่าอยากได้รุ่นใหม่อ่ะอาจารย์กู อาจารย์กูนะฮะ ซึ่งรุ่นใหม่จะเป็นนาโนนะฮะแต่ว่ารุ่นเก่าเนี่ยเป็นโหซักยิ่งซักยิ่งยิ่งไซส์นะยิ่งชักแล้วจะทำให้แบบมัน ซีดนิดนึงนะ <laughs> ซีดนะ ก็ ต่อไปก็จะมี อ่า APItech นะครับเกี่ยวพวกกล่อง จูนนะฮะรถมอไซค์นะเพิ่มความเร็วนะสามารถที่จะนะปรับจูนน้ำมันกับอากาศไฟนะให้มัน balance กันนะโดยการใช้โทรศัพท์ก็ได้นะหรือว่าใช้โน้ตบุ๊กก็ได้นะฮะ แล้วพยายามจำค่าที่มันดีที่สุดนะสำหรับรถมอเตอร์ไซค์ของคนนั้นไปนะก็หรือว่าจะมีการ remap นะ remap กล่องเดิมก็ได้นะ ทำได้หมดนะ แล้วก็ต่อไปจะเป็นผลิตภัณฑ์ของ ที อาร์ ซี นะฮะ วงล้อนะฮะหรือว่าผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆนะครับของบริษัท ที อาร์ ที นะของ คุณต๋องนะฮะโอ้สายให้เสื้อมาสวยงามจริงๆนะฮะ เออให้เสื้อมา ขอบคุณนะฮะสปอนเซอร์ทุกคนนะครับแล้วก็ต่อไปก็ อะไรเนี่ย หนูลำลูกกานะฮะ เอฟ ซี โอ้โหได้เจอโคโตเป็นๆนะโอโต้ได้ได้เจอคนเจ้าของแบรนด์ครับดีใจมากนะที่งาน เอ็น จี โอ นะฮะ ก็ได้ จับไม้จับมือกันนะครับก็เป็น เอฟ ซี ของเขาด้วยนะฮะเขาไลฟ์สดอะไรแล้วก็เข้าไปดูฟังแล้วแชร์ให้นะฮะ เอฟ ซี ท่านหนูลำลูกกานะก็จะมี ทีมงานก็จะมี ของ ที่ผมสังเกตนะฮะ ก็จะมี แบรนด์นะที่อยู่ในสังกัดก็จะมีช่างเอกหาดใหญ่นะครับช่างวิทย์ของหอยโข่งนะครับก็ช่างเทนนะ ไอช่างเทนหาดใหญ่นะ ต่อไปก็จะมี อันสุดท้ายนี่อะไรเนี่ยผมมองไม่เห็นนะ เอฟ ซี อะไรเนี่ย บรรยากาศดีนะที่เนี่ย อันสุดท้ายนี่ อ๋อเฮงสกูนะฮะ เอฟ ซี เฮงสกูนะเปรียบพวกน็อตสีน็อต ไทเทนะผลิตภัณฑ์นะฮะ หกเหลี่ยมแปดเหลี่ยมนะ เดี๋ยวนี้มีการดูกันอยู่นะว่าในของแท้ไม่แท้นะ ได้มาตรฐานนะ จากนู่นจากนี่นะโหกำลัง วัดกันอยู่เรื่องนี้นะ เอฟ ซี อ่ะเป็นไงบ้างครับนี่อยู่ถามอ่าวงเนี่ยมุมของ เก้าเส้งนะตรงนี้คืออาทิตย์เก้าเส้งนะจะมีของอ่ะเอ่อ อาหารทะเลนะมาตั้งอาหารพื้นบ้านนะของชาวชุมชนของเก้าเส้งจังหวัดสงขลานะก็อยู่คู่กับเมืองสงขลามาช้านานนะ เอฟ ซี ก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจแบรนด์ทุกแบรนด์นะคนไหนอยากให้ผมใส่แบรนด์นะ ก็บอกมาได้เลยนะ เอฟ ซี ก็ ช่วยไลฟ์สดให้ไลฟ์อะไรให้นะตามนี้เลยนะ เอฟ ซี ขอบคุณทุกคนนะเป็นไงบ้างมืดๆอยู่ นี่ช่วงนี้เวลานี้นะเดี๋ยวผมต้องไปขายของอย่าลืมเอ่อเจอผมได้นะที่นะฮะ ถนนคนเดินนะที่ช่วงสมัยหน้านะอำเภอจังหวัดสงขลาเดี๋ยวผมจะไปขายน้ำในแบรนด์ของ ชาซุปเปอร์บิ๊กนะครับ เอฟ ซี ชาซุปเปอร์บิ๊ก นะฮะ แล้วก็เป็นแบรนด์ของ ยาเองนะทำมันเองนะทำมันเองสูตรน้ำสูตรอะไรนะ เขาทำเองหมดเลยนะไม่ได้ซื้อจากใครมานะ เอฟ ซี ก็ดูจากนะ YouTube นะลงผิดลงถูกกันไปมานะ เอฟ ซี นะขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกคน Thank you.